โอ้ย เจ๋งอ่ะ ตามไปเลยครับตามไปเลยครับ
104ได้เข็มไหมด้วย
อะไรครับโอ้ย นี่ครับเห็นไหม ดูครับ ความแตกต่าง ดูครับ สุดยอดครับร้อยเท่าไหร่ครับเนี่ย104ครับ104ครับ104ครับ โอ้ย เอเค แม่ง เอาเครื่องรถอะไรมาใส่วะเนี่ย บ้านมีชาลี ทำเทปบ้างเดี๋ยว โอ้ดูคันดูครับคันที่อยู่บินเดียวครับ โรงไม่น่ารถแรงเลยขับครับเทียบดูนะครับน้องเทียบเลย ดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอ้โหสุดยอดครับ ตามท้ายเทียบเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห104ครับ เจ็ด ดูท้ายกันไปแล้วครับตอนนี้จากละไมโบราณครับเห็นว่านะผมน่าว่าอย่างนั้นนะ เห็นสติ๊กเกอร์มันติดอยู่ โอ้โหเล่นได้ไงเนี่ย120ครับ120ครับ ดู กันมายาวเลย เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราจะดูว่า ไปเลยไปเลย โอ้ยขอชื่นชมเขาหน่อยครับ โอ้ย ทำไปได้ไงครับ ทำไปได้ไงเนี่ย โอ้โห ลูกสี่ครับลูกสี่ตูดมาแล้ว130ครับโอ้ยเย็ดเป็ด โอ้ย130แล้วหักมาดูโอ้โหดูครับนี่ครับนี่ครับ เจ๋ง ครับไม่ได้ครับอันตรายนะครับ เด็กๆนะครับขับไม่เป็นอย่าขับนะครับ นี่เขาเรียกว่าฝีมือ เจ็ด ขับไปได้ไงเนี่ย120 103ตลอดทางครับ โอ้โห เขาไม่ยอมจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราต้องตามไปดูครับบ้านเขาอยู่ไหน บ้านเขาอยู่ไหนกัน โอ้โหนี่ที่ไหนเนี่ย บ้านนะครับที่ เฮ้ยละแมเหรอ เด็กละแมเหรอเนี่ย จี๊ดว่ะ โอ้โหละแมครับ ไปละแมครับ โอ้ขอถามหน่อยพี่เจ๋งอ่ะพี่เจ๋งมากเลยครับ ที่ไหนครับเนี่ยมาจากไหนครับ
ละแมครับละแม
ละแม
ละแมละแมครับละแม
โอ้โห ครั้งนี้ครับ โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวก๊อฟครับถ่ายวิดีโอครับ ชิก๊อฟไปกันเนี่ยคนใหม่คันครับตามท้ายมา โอ้โห ดูครับแต่ละคัน สภาพแต่ว่าไม่ต้องพูดถึง เดิมๆครับโครงนะครับเดิมๆแหม ยังไม่หมดโอ้โหยังไม่หมดด้วยหมดไหมครับนี่หมดไหม หมดแล้วครับ เมื่อกี้หมดไหมครับ เหลือนิดนึงครับเหลือนิดนึงโอ้โหสุดยอดอ่ะ เยสอ่ะ โอ้โหโอ้โหพี่ระวังครับระวัง ดูนะครับ ละแมครับ ที่นี่ละแม ขับมาจากนู้น5 นาทีได้ไหม เจ๋งอ่ะ โอเคครับ เราติดตามพอแล้วขอบคุณมากครับ นิก รายงาน